คุณผู้ชมช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้นำสหรัฐกับอังกฤษมีการหารือกันเรื่องของการเปิดทางให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลนะคะในการยิงโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นที่ผู้นำรัสเซียเองออกมาขู่เลยนะคะว่าถ้าเกิดชาติตะวันตกยอมเนี่ยเท่ากับว่าชาติตะวันตกกำลังสู้รบกับรัสเซียโดยตรง คุณ Saolak Chak ฟังดูแล้วมันน่ากังวลไหมกับท่าทีที่เกิดขึ้นตอนนี้
ค่ะแต่ถ้าพูดถึงท่าทีของผู้นำชาติตะวันตกตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะว่าจะเอายังไงเราอาจจะต้องรออีกพักใหญ่เลยเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้สงครามในยูเครนเนี่ยลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งในระดับภูมิภาคซึ่งสหรัฐบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่ต้องการให้เกิดขึ้นค่ะและตอนนี้นะคะก็เริ่มมีการวิเคราะห์กันแล้วค่ะว่ารัสเซียนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเพื่อป้องปรามชาติตะวันตกนะคะและนั่นอาจจะรวมไปถึงการนำอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ เคียร์ สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันดีซีในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ได้หารือกับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งเป็นการพบปะกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังสตาร์เมอร์รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษคาดว่าประเด็นหลักของการหารือคือการอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลที่ได้รับจากชาติตะวันตกโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งปัจจุบันนี้ยูเครนมีอาวุธเหล่านี้อยู่แล้วเพียงแต่ถูกจำกัดการใช้งานไม่ให้รุกล้ำเข้าไปในดินแดนของรัสเซียโดยสามารถใช้โจมตีได้ไกลสุดเพียงแค่บริเวณพรมแดนเท่านั้นค่ะ และหนึ่งในอาวุธพิสัยไกลที่ยูเครนต้องการไฟเขียวให้ใช้โจมตีดินแดนของรัสเซียก็คือขีปนาวุธ Storm Shadow ค่ะซึ่งอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยพัฒนาร่วมกันนะคะจุดเด่นของขีปนาวุธตัวนี้ก็คือมีพิสัยการยิงสูงสุด 250 กิโลเมตรและขีปนาวุธจะถูกยิงจากอากาศยานซึ่งจะบินในระดับต่ำติดภาคพื้นดังนั้นจึงสามารถหลบหลีกการตรวจจับได้ค่ะ ซึ่งศักยภาพของ Storm Shadow นั้นเหมาะกับการโจมตีบังเกอร์หรือเป้าหมายที่มีการป้องกันอย่างแข็งแกร่งเช่นคลังเก็บอาวุธเรียกว่ามีทั้งความแม่นยำและประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงคุ้มค่ากับสนนราคาลูกละประมาณ1ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ35ล้านบาท ยูเครนระบุว่าเหตุผลที่ต้องการไฟเขียวให้ใช้ขีปนาวุธ Storm Shadow โจมตีดินแดนของรัสเซียเนื่องจากรัสเซียได้ย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้โจมตียูเครนให้อยู่ลึกเข้าไปอีกเพื่อป้องกันการโจมตีจากยูเครนไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดขีปนาวุธและโครงสร้างทางการทหารและถ้ายูเครนไม่จัดการทำลายสิ่งเหล่านี้การรับมือกับรัสเซียจะกลายเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าสหรัฐและชาติตะวันตกเห็นพ้องกันว่าจะอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลก็อาจจะทำให้ความขัดแย้งบานปลายไปจนถึงระดับภูมิภาคค่ะ เหตุผลเนื่องจากว่าวลาดิมีร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียออกมาเตือนแล้วนะคะว่าถ้าหากชาติตะวันตกอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลยิงโจมตีดินแดนของรัสเซีย นี่จะไม่ใช่การทำสงครามตัวแทนอีกต่อไปแต่จะถือว่าชาติตะวันตกกำลังสู้รบกับรัสเซียโดยตรงค่ะ ซึ่งความชัดเจนของปูตินนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญ
Программы, индивидуальные программы, отдельная государственная программа развития Калининградской области.
ที่ทำให้ไบเดนรวม ถึงผู้นำชาติ ตะวันตก จะต้องทบทวนเรื่องนี้อย่างรอบคอบเพราะว่าต่อให้สหรัฐผนึกกำลังกับชาติพันธมิตร
Но прежде как и первый вопрос Юрия Петровича Трутнева по поводу итогов, создаются стратегические запасы,
อย่างองค์การสนธิ สัญญาแอตแลนติกเหนือหรือ เนโต สู้รบกับรัสเซียโดยตรงก็อาจจะได้ไม่ คุ้มเสีย
на еще кое-какие меры.
นักวิเคราะห์บางคนถึงกับมองว่านี่
Здесь нужно подумать и над определенными ограничениями поставок на внешний рынок
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่ 3 และนี่คือสิ่งที่ชาติตะวันตก
не только тех товаров, которые я назвал, но и
พูดมาตลอดค่ะ ว่าไม่ต้องการให้ความขัดแย้งนั้นลุกลาม
некоторых других. Хорошо?
Принято, Владимир.
แต่ถ้าหากชาติตะวันตกยอมไฟเขียวให้ยูเครนจริงๆอะไรจะเกิดขึ้นนะคะนักวิเคราะห์หลายคนค่ะประเมินว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คือปูตินนั้นจะทำการป้องปรามหรือเอาคืนชาติตะวันตกสิ่งเหล่านั้นได้แก่ การสนับสนุนและก็ติดอาวุธให้ศัตรูของชาติตะวันตกซึ่งนี่จะถือว่าเป็นการทำสงครามตัวแทนค่ะ ข้อต่อมาคือรัสเซียนั้นจะเริ่มติดตั้งขีปนาวุธที่สามารถยิงไปได้ถึงเป้าหมายในสหรัฐหรือชาติตะวันตกอื่นๆได้ข้อสุดท้ายคือรัสเซียอาจจะทำการทดสอบนิวเคลียร์อีกครั้งหลังว่างเว้นมานานกว่า 30 ปีเพื่อข่มขวัญซึ่งการทดสอบนิวเคลียร์ครั้งสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นในปี 1990 ก่อนที่สหภาพโซเวียตจะล่มสลายยังไม่นับรวมการตอบโต้ในรูปแบบอื่นๆเช่นการเนรเทศนักการทูตของชาติตะวันตกออกจากรัสเซียการเรียกนักการทูตรัสเซียกลับประเทศไปจนถึงการแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งสิ่งเหล่านี้หลายๆเรื่องนั้นได้เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ เรื่องการให้ไฟเขียวยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีดินแดนของรัสเซีย ไม่ใช่เรื่องที่สหรัฐจะตัดสินใจได้เพียงลำพังนะคะเพราะว่าอาวุธหลายอย่างเกิดจากการพัฒนาและก็ผลิตร่วมกันของชาติตะวันตกดังนั้นประเทศที่เกี่ยวข้องก็จะต้องยินยอมด้วยค่ะคุณพรวดีคุณจิรชาตาที่สำคัญทุกประเทศจะต้องยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นตามมาร่วมกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ความขัดแย้งมันลุกลามจนไม่อาจจะควบคุมได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ